ห้องขังผีสิง ห้องขังบนโรงพัก จะมีไว้สำหรับผู้ต้องหาชั่วคราวที่รอส่งศาลตัดสินหรือฝากขังเรือนจำต่อไป โรงพักที่มีอายุเก่าแก่มักจะมีเรื่องราวลี้ลับหลอนๆอยู่เสมอ มีหลายชีวิตที่ต้องมาจบชีวิตที่นี่ซึ่งก็มีเหตุผลการตายแตกต่างกันไป ไม่ใช่จะมีแต่ผู้ต้องหาเท่านั้น ตำรวจเองก็มีหลายคนที่ต้องมาตายที่โรงพัก ยังคงมีวิญญาณมากมายวนเวียนอยู่ที่นี่ เรื่องที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้น บนโรงพักแห่งหนึ่ง ผู้ต้องหามาใหม่หรือจ่า
ครับหมวด เพิ่งถูกจับมาเมื่อเช้านะครับ ผู้เสียหายมาแจ้งว่ากระทำชำเราเด็กอายุ11 ปีนะครับ
โอ้โห อย่างนี้ก็โดนหนักเลยงานเนี้ย
ผู้ต้องหามีอาการเครียดมากครับหมวด ถามอะไรก็ไม่ยอมพูด
วันนี้จ่าอยู่เวรคนเดียวเหรอ
ครับหมวด จ่าดำพาเมียไปคลอดครับ
อ้าวอ๋อเหรอโอเค ฝากด้วยแล้วกัน หมู่นี้นะมีข่าวผู้ต้องหาฆ่าตัวตายบ่อย
ครับหมวด
ดึกคืนนั้น ขณะที่ตำรวจอยู่เวรเผลอหลับ พอรู้สึกตัวตื่นอีกทีเดินมาตรวจตราดู ก็ต้องตกตะลึง เพราะผู้ต้องหาใช้เศษผ้าทำเป็นเชือกผูกคอตัวเองกับลูกกรงห้องขังฆ่าตัวตายหนีความผิด
โอ้โห มึงทำบ้าอะไรของมึงวะเนี่ย
หลายวันต่อมา วันนี้ไม่มีผู้ต้องหาอะไรเลยจ้ะ
ไม่มีมา2-3 วันแล้วครับหมวด
จ่าคงเหงาแย่เลยเลยสิไม่มีเพื่อน
ฮ่อไม่เป็นไรครับหมวดอยู่เงียบๆเหมือนเดิมดีแล้วครับถ้าเป็นอย่างวันก่อนแย่เลย นั่นน่ะสิ รู้ว่าไม่ดีก็ทำกันจัง พอจะถึงคราวรับโทษก็รับไม่ได้ ชิงตายหนีไปก่อนซะงั้น ผมว่าเราอย่าไปพูดถึงมันเลยดีกว่าหมวด มันแวบๆยังไงไม่รู้ครับ <laughs> อ้าวจ่ากลัวผีด้วยเหรอ โอ้หมวด เป็นตำรวจกลัวผีได้ไงครับ เรื่องแบบนี้นะผมเจอมานักต่อนักแล้ว พูดแล้วจะหาว่าคุย <laughs> อ่ะดีแล้ว ผมกลับก่อนนะครับจ่าพรุ่งนี้เจอกัน กลับหมวด
จนถึงเวลาประมาณตี 3ขณะที่จ่าน้อยกำลังนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อย หมาที่อยู่แถวข้างๆโรงพักก็พากันเห่าหอนขึ้น
ไอ้หมาพวกนี้มึงจะมาติดสัตว์อะไรกันตอนนี้วะ พวกมึงจะมีความสุขกันก็ต้องมาแหกปากป่าวประกาศทำไมวะ กูยิ่งกลัวอยู่ด้วย
ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเคาะลูกกรงดังมาจากห้องขังซึ่งเป็นห้องที่ผู้ต้องหาผูกคอตายวันก่อน
ชัดละมึง นี่ขนาดกูหันหน้าหนีนะมึงยังส่งสัญญาณมาอีก เอาวะเป็นไงเป็นกัน
จ่าน้อยรวบรวมสติหันไปดูให้รู้แล้วรู้รอด ไม่ผิดหวังจริงๆ ภาพที่เห็นข้างหน้าก็คือผู้ต้องหาเสื้อแดงคนนั้นยืนเกาะลูกกรงจ้องมองมาที่จ่า
จ่า ปล่อยผมไปเถอะนะ ผมไม่อยากติดคุก ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ โอ้โหอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะต่างคนต่างอยู่จะไปไหนก็ไปเถอะไม่มีใครจับเองขังหรอก
จ่าน้อยนั่งข่มจิตข่มใจจนถึงตอนเช้า เอาเรื่องไปเล่าให้เพื่อนตำรวจฟังทุกคนลงความเห็นว่าจ่าน้อยคงคิดไปเองจนทำให้เกิดภาพหลอน หลายวันต่อมา ก็ได้มีผู้ต้องหาวัยรุ่นถูกจับมาในข้อหาเสพยาบ้า และนำมาขังไว้ที่ห้องเดิม พอตกตอนดึก ก็ได้ยินเสียงผู้ต้องหาเหมือนคุยกับใครบางคน โอ้ไอ้นี่น่าจะร้อนหนักเว้ย นั่งคุยคนเดียวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะมึง คงเล่นไปหลายเม็ดละสิ
อ้าว น้า มาติดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตอนหัวค่ำผมไม่เห็นเลย ข้าก็อยู่ที่นี่แหละ เอ็งไม่ทันสังเกตเอง เอ็งโดนข้อหาอะไรล่ะ เสพยาครับ แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่ก็มาประกันตัวแล้ว แต่แม่ให้สัญญาว่าออกไปจะต้องบวชให้แกผมก็เลยรับปากแล้ว แล้วน้าล่ะครับ ข้าโดนหลายข้อหา แต่ข้าไปจากที่นี่ยังไม่ได้ เอ้าทำไมล่ะนะ ต้องมีคนมาแทนที่ข้าก่อนถึงจะออกไปได้ วันนี้ดีแล้วล่ะที่เอ็งมา ข้าจะได้ไปสักที พอถึงตอนเช้าทุกคนก็ต้องแปลกใจ เพราะเด็กวัยรุ่นคนนั้นก็ได้ใช้เสื้อตัวเองทำเป็นเชือกผูกคอตายไปอีกคน ทั้งที่ข้อหาก็ไม่ได้หนักหนาอะไร เหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำซ้อนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาแน่ ทางโรงพักจึงได้นิมนต์พระมารดน้ำมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้ แต่จะสำเร็จหรือไม่ไม่มีใครคาดเดาได้ ขอได้รับความขอบคุณจากหลอนไทยแลนด์ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ